สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot นะคะ อืม วันนี้ดูเหมือนกล้องมัวๆเนาะ แต่ไม่เป็นไร โอเค วันนี้จะมาทำ Pick a Card นะคะ หัวข้อที่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็คือ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ คุณเข้ามาดูคลิปช่วงไหนคุณก็นับได้เลยตั้งแต่วันที่คุณดูจนถึง สาม เดือน โอเค มันเป็นคลิปแบบ timeless นะคะ ไม่จำกัดเวลานะ ก็จะมีไพ่ให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะคะ เลือกกองที่เราชอบนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ คนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมครั้งแรกด้วยค่ะ เรามาดูกองที่หนึ่งกันก่อน กองนี้นะ เดี๋ยวนกเกาะเก็บกองอื่นก่อนนะ จะไม่สลับกันนะคะ กองแรกสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่ง อืม The Tower ห้าเหรียญ King ถือดาบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อาจจะมีเหตุการณ์ อืม The Tower อะ ไม่เป็นเหตุการณ์แบบ after shock แบบคุณแบบกระทันหัน เหตุการณ์อะไรที่คุณแบบว่าตกใจ เหตุการณ์ที่คุณไม่คาดฝัน เกิดขึ้นกับคุณ ก็อาจจะเป็นการที่แบบว่า เอ่อ เหมือนกับล้างบางอะ <laughs> ยังไงดี คือสิ่งที่มันไม่ดีใช่ไหมคะ มันได้พังทลายลงไปเพื่อที่จะก่อเกิดสิ่งดีๆนะคะ สำหรับชาวกองที่หนึ่งนะ ห้าเหรียญในช่วงนี้นะคะ คุณอาจรู้สึกเหนื่อยนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ อ่ะ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ The Tower อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องจบต้องพังกันไปอย่างกระทันหันนะคะ เพราะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ เป็น เอ่อ King ถือดาบขึ้นมานะ ต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้นในชีวิตคุณแน่นอนชาวกองที่หนึ่ง ตัดสินใจอย่างเป็นเหตุเป็นผลว่าคุณจะเอายังไง คุณอาจจะเหนื่อยมากแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นะ กับเรื่องที่เกิดขึ้น กับเรื่องที่คุณเจออยู่ คุณอาจจะเหนื่อยแล้วเหลือเกิน คุณไม่ไหวแล้ว มันอาจจะเป็นปัญหาที่คุณแบบ อ่ะ โอเค อยากจะให้มันจบๆไปเพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ สำหรับชาวกองที่หนึ่งนะ คุณจะต้องได้มีเกณฑ์ได้ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจที่จะจบบางอย่าง เพื่อที่คุณจะอาจจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆ ใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณเหนื่อยแล้วเหลือเกินนะคะ กับสิ่งที่เป็นอยู่กับสิ่งที่เจอนะคะ ชาวกองที่หนึ่งนะ นี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ ในช่วงเร็วๆนี้นะ โอเค มาดูกองที่สองกันต่อเลยนะ กองที่สอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เดท เจ็ดไม้ เด็กถือถ้วยนะคะ เดท อืม เดท คุณอาจจะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์นะคะของคุณนะ ความสัมพันธ์ที่มันเคยจบกันไปแล้ว เคยจบกันไปแล้วเนี่ยนะจะมีการพยายามอีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะพยายามกับเขา หรือเขาจะกลับมาพยายามกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ เป็นเด็กถือถ้วย นะ อ่า กับใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเป็นคนรักเก่า มีการจบกันไปแล้วนะคะ อ่า จะมีการพยายาม ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ สิ่งสิ่งเดิมๆจบไป สิ่งใหม่ๆได้เริ่มต้นขึ้นมานะคะ คุณได้พยายามนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ คุณจบไปแล้วแหละ เขาจะกลับมาพยายามกับคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะ จะมีเกณฑ์ได้ติดต่อสื่อสาร กันนะคะ หลังจากที่จบกันไปแล้วนะคะสำหรับชาวกองที่สองนะ นี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวกองที่สอง เราจะไม่ตัดคลิปเราจะดูต่อเรื่อยๆเลยนะคะสามกอง เอ่อ Queen ถือเหรียญ หกถ้วย Justice นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ ชาวกองที่สาม เอ่อ สิ่งเดิมๆอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณยังถือไว้อยู่ ถามว่าคุณเรียกร้องอะไรไหมก็ไม่ แต่คุณก็ยังไม่ปล่อยเช่นกันนะคะ เป็นควีนถือเหรียญ คุณยังคงคิดถึงเขา คิดถึงอะไรบางอย่างอยู่นะคะ อาจจะเป็นอดีตสิ่งเดิมๆ คนเก่าๆ ในอดีตของคุณก็เป็นได้นะคะ ความคิดถึง ที่คุณยังมีอยู่ในใจของคุณนะคะ Justice มีการตัดสินใจค่ะ นะ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะกลับไปคืนดีกับเขา หรือตัดสินใจที่จะ ให้เขาอยู่แค่ในความคิดถึงของคุณ ให้เขาอยู่แค่ในความทรงจำของคุณ นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ นะ หรือเขาอาจจะกลับมาขอโอกาสจากคุณก็ได้ แล้วคุณก็ต้องตัดสินใจว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม นะสำหรับชาวกองที่สามนะคะ วันนี้นกงงมากเลยทำไมโทรศัพท์มัวมากนะคะ กล้องแบบ ไม่ชัดเลยต้องขออภัยทุกท่านเลยนะคะ กองที่สามจะประมาณนี้เลยนะ ก็คือถามว่าลึกๆคิดถึงไหมคิดถึงนะ คิดถึงทุกอย่างที่เคยมีร่วมกัน นะคะ มันก็ต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้น นกมองแล้วจากหน้าไพ่นะ เอ่อรู้สึกว่าถ้าไม่มีการกลับมาคืนดีกัน คุณก็ อาจจะตัดสินใจให้เขาอยู่แค่ในความทรงจำของคุณ หรือคุณต้องตัดสินใจที่จะกลับไปให้โอกาสเขาก็เป็นได้นะคะ คนเก่าๆในอดีตนะ โอเค หรือว่าคนที่คุณคิดถึงนั่นแหละ ชาวกองที่สามนะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ Pick a Card นะ ขอบคุณมากๆนะคะสนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มานะคะ ตามที่ นกให้ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะคะ เพราะว่า จะเป็นการดูดวงส่วนตัวมันจะเป็นพลังงานของเราเองนะคะ มันก็จะ แม่นยำกว่าเยอะเนาะ ค่ะ ยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน